สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่อง Let's Go Story นะครับ วันนี้เราก็มากันในเรื่องนะครับ ใครที่คิดจะเอาเล่มทะเบียนรถนะครับ ไปแลกเงินไปกู้เงินมาใช้นะครับ ก็มันมีข้อควรระวังที่ผมอ่ะเอาตัวผมอ่ะไปลองกับประสบการณ์จริงๆมาแล้วผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ผมไปมาจริงๆแล้วล่ะ แต่ผมไม่ได้ไม่ได้เอาไปกู้นะ ผมไปเอาคอนเทนต์ ก็ผมมองแล้วว่ามันต้องต้องเอามาเตือนเพื่อนๆนะครับ ผมเลยเอามาเตือนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาเล่าว่ามันมีข้อควรระวังยังไงนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปทำธุรกรรมการเงินนะครับ เอาเล่มรถอย่างเงี้ยไปแลกเงินออกมา เพื่อนๆจะต้องหนึ่งต้องดูความความจำเป็นก่อนที่เราจะไปเอาเงินนะครับ ถ้าเรามีสติลดความอยากได้ลงอะผมคิดว่าเพื่อนๆจะไม่ตกไปอยู่ในที่ลำบากนะครับ ผมว่ามันลำบากจริงๆสำหรับคนที่เดือดร้อนแล้วต้องไปเจออะไรแบบเนี้ย ผมว่ามันไม่โอเคนะครับ ผมไม่รู้ว่าทางบริษัทเขาเป็นอยู่แล้ว หรือว่าพนักงานที่มาทำทำเองหรือฉวยโอกาส ผมจะไม่เอ่ยนะครับว่าเป็นบริษัทอะไรนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆขับรถไปตามถนนอย่างเงี้ย อาจจะเจอก็ได้นะครับ อาจจะเจอตามถนนนะ ถ้าเพื่อนๆขับไปอาจจะเจอเหมือนคล้ายๆเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ครับ ก็ประมาณนั้น ร้านสะดวกซื้อ แต่เซเว่นเซเว่นอีเลฟเว่นนะของอร่อยเยอะนะครับ มา เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องเข้าเรื่องกันเลยแล้วกัน คลิปไม่ได้ไม่ยาวนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมนะครับ ในการไปทำธุรกรรมประเภทเนี้ย เพื่อนๆต้องมีบัตรประชาชนตัวจริงนะครับ แล้วก็มีทะเบียนบ้านนะครับ แต่ทะเบียนบ้านอ่ะบางที่ก็ไม่ใช้นะครับ ทะเบียนบ้านบางที่ก็ไม่ใช้ แล้วก็อ่าสลิปเงินเดือนล่าสุดนะครับ แล้วก็เป็น statement นะครับหกย้อนหลังหกเดือน ย้อนหลังหกเดือน แล้วก็สิ่งที่จำเป็นตามมาอีกนะครับ ก็จะเป็นอ่ะเล่มรถตัวจริงนะครับ สีเขียวเนี่ยครับ คุณต้องเอาไปด้วยนะครับ ตัวจริง แล้วก็นำรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์ของคุณไปด้วยนะครับ เพื่อที่เขาจะถ่ายรูปดูไมล์ดูอะไรเขาจะถ่ายรูปเราอย่างละเอียดเลยนะครับอ่ะเมื่อคุณเตรียมเอกสารครบแล้วนะครับ เขาก็จะมีพนักงานนะครับ มาคุยกับคุณนะครับ คุยเก่งมากเลยอ่ะชวนคุณคุย คุณอยากรู้อะไรเขาตอบคุณหมด เขาจะแนะนำแบบเกินเกินเลยอ่ะอ่ะพอคุณตกลงแล้วนะครับ ตกลง ตกลงไปแล้วเขาจะเอาเอกสารเนี่ย เอกสารการทำเอกสารของเขาอ่ะทำสัญญานะครับ มาให้คุณเซ็นนะครับ พร้อมกับเอาพวกบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน แล้วก็พวกสลิปเงินเดือน statement ย้อนหลัง แล้วก็เล่มรถของคุณอะไปทำการถ่ายเอกสารมาอย่างหลายๆชุด แล้วก็จะมาเอาให้คุณเซ็นอะเซ็นเป็นสำเนาถูกต้อง อ่า ข้อที่ควรระวังเลย คุณต้องอ่านนะครับ ที่ที่เขาเอามาให้คุณเซ็นน่ะ คุณต้องอ่าน อ่านให้ละเอียดนะครับ คุณอย่าไปมัวคุยกับเซลล์เขานะครับ เขาจะแบบรีบให้คุณเซ็นนะ เขาจะรีบแบบเปิด เปิดกระดาษเนี้ย เปิดเนี้ย เปิด พอคุณเซ็น เซ็นเสร็จเขาก็เปิด เปิดต่ออะ แบบไม่ให้คุณอ่านเลย คุณต้องระวังข้อนี้ให้ดี เพราะในนั้นอาจจะมีการเซ็นยินยอมอะไรที่มันเกินจากที่เราคุยกับพนักงานไว้นะครับ เขาอาจจะมีผลิตภัณฑ์เสริมให้คุณก็ได้ หรือการทำประกันอะไรให้คุณนะครับ คุณจะต้องจ่ายเงินตรงนี้อีกนะครับ นอกจากคุณจะจ่ายค่างวดรถที่คุณจะต้องส่งนะครับ งวดการชำระเงินน่ะ ที่คุณไปกู้เงินเขามา อ่า ยังจะมีค่าประกันผลิตภัณฑ์อะไรมาให้คุณก็ได้นะครับ <coughs> คุณต้องระวังตรงนี้ให้ดีนะครับ ไม่งั้นคุณอาจจะได้จ่ายหลายอย่างรวมกันแล้วเป็นเงินก้อนใหญ่นะครับ มา มาเรื่องที่สองนะครับ ดอกเบี้ยนะครับ โฆษณาไว้ข้างนอกอะยังถูกเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วมันถูกจริงหรือไม่นะครับ อาจจะบริษัทอาจจะไม่ได้เป็นนะครับ แต่ว่าพนักงานอาจจะทำเองก็ได้นะครับ อาจจะคิดเองเผื่อเองก็ได้นะครับ เพื่อนๆจะต้องศึกษาแล้วก็ลองเอาค่างวดที่ตกลงอ่ะ คุณอาจจะกู้เงิน สองหมื่น คุณอาจจะผ่อนเป็นระยะต่อเดือนอ่ะ สิบสองงวด สิบแปดงวด อ่า คุณต้องเอามาลองดูนะครับ เอามาบวกกันเสร็จว่าตัดจากต้นน่ะ สองหมื่น น่ะ คุณเสียดอกทั้งหมดไปเท่าไหร่ และการเสียดอกมันเสียยังไง คุณต้องดูให้ดีนะครับ มันตรงกับโฆษณาไหม ถ้าไม่ตรงคุณแย้งเลย อ่า แล้วต่อมานะครับ เรื่องของการชำระเงินต่อเดือนนะครับ มันเลือกไม่ได้นะครับ อ่า มันจะให้คุณ หรือเขาจะให้คุณน่ะชำระในวันที่ยี่สิบห้า วันที่ยี่สิบห้าอย่างเดียวเลย คุณจะเลือกไม่ได้ อ่ะ ถ้าไอ้สิ่งเนี้ยมันทำมาเพื่อช่วยคนที่เดือดร้อนเงินจริงๆอ่ะ มันควรให้ ควรให้เขาเลือกวันได้จริงไหม แต่นี่มันทำให้คุณเลือกวันไม่ได้ ให้คุณจ่ายวันที่ยี่สิบห้า แล้วผมถามว่าคนที่ทำงานนะครับ เงินเดือนบางคนมันไม่ได้ออกก่อนวันที่ยี่สิบห้านะครับ บางคนก็ออกสามสิบ บางคนไปออกวันที่หนึ่ง สอง สาม ล่าช้าไปเลย อ่ะ แล้วมันมีข้อเสียยังไง มันมีข้อเสียที่ว่าตามมานะครับ อ่า หากคุณจ่ายไม่ตรงในวันที่ยี่สิบห้านะครับ มันจะคิดดอกเป็นรายวันนะครับ แต่เรื่องดอกเสียเท่าไหร่ ผมไม่รู้นะ หลักสิบบาทหรือหลักร้อยก็ได้ต่อวันนะ เพื่อนๆก็ต้องไปศึกษาดูดีๆ ถามให้แน่ใจนะครับว่าคิดดอกเป็นวันไหม ถ้าส่งล่าช้า แต่ที่ผมไปสัมผัสมาคิดดอกเป็นวันนะครับ คิดดอกเป็นวันเลย หากเพื่อนๆส่งล่าช้า อย่างวันยี่สิบห้าเพื่อนๆต้องจ่าย เพื่อนๆไม่มีจ่าย แล้ว และหลังจากวันที่ยี่สิบห้าไปวันที่ยี่สิบหกเนี่ยมันคิดดอกเลย และเพื่อนๆหากวันที่ยี่สิบเจ็ดเพื่อนๆยังไม่จ่ายอีก มันก็จะคิดดอกทบไปเรื่อยๆ ทบไปเรื่อยๆ หากเพื่อนๆไม่ไปจ่ายหลายวันตามที่มันกำหนด เขาจะมีทีมนะครับ จะมีทีมไปติดตามที่บ้านนะครับ ไปทวงเงินนะครับ ไปทวงเงิน ไปทวงเงิน ถ้าเพื่อนๆโดนเขาไปทวงเงิน พวกเพื่อนจะโดนเสียค่าติดตามทวงนะครับ เป็นเงินเยอะเลยนะครับ บวกกับคิดดอกรายวันด้วย บวกค่างวดด้วย เพื่อนๆจะเป็นยังไงอะทีเนี้ย ถ้ามันเอื้อคนที่เดือดร้อนจริงๆมาช่วยจริงๆอะ มันต้องให้เราเลือกวันได้ใช่ไหม แต่ถ้าคุณไปตกลงกับเขาอะ เออ แล้วปกติเงินเดือนของคุณมันไม่ใช่ ไม่ได้จ่ายตรงกับวันที่ยี่สิบห้า คุณคิดเอาดิ ถ้าคุณ คุณเดือดร้อนอยู่แล้ว คุณไปเอาเงินจากตรงไหนมาจ่าย ดอกมันก็จะเพิ่มไป ค่าทวงถามอะไรมันจะเพิ่มไป เท่าตัวเลยนะครับ ข้อนี้ต้องระวัง อ่ะ แล้ว อืม อีกอย่างหนึ่ง ดูด้วยนะครับว่าเราไม่ชำระงวดกับเขาอ่ะ กี่เดือนเขาจะยึดรถ อ่ะ ดูด้วยนะครับ บาง บางที่มันอาจจะยึดเลยก็ได้ภายในเดือนเดียวนะฮะ หรือบางที่อาจจะสองเดือน หรืออาจจะสามเดือนก็ได้นะครับ เพื่อนๆต้องดูถามให้แน่ใจเลยนะครับ เพราะว่าในเอกสารที่เขามาให้เซ็นน่ะ มันมีเอกสารมอบอำนาจการโอนรถให้เรียบร้อยแล้วที่เพื่อนๆเซ็น ส่วนเล่มเพื่อนๆน่ะก็ต้องอยู่กับเขานะครับ แค่เขา แค่เขาเอาเล่มกับ เอาเล่มกับไอเนี่ยนะครับ อะไรนะ ใบมอบ มอบอำนาจในการโอนรถนะครับ เขาโอนรถเป็นชื่อ ชื่อของทางบริษัทเขาได้เลยนะครับ เพื่อนๆอาจจะคิดว่า เอารถ รถอยู่กับเราอ่ะ เราไม่ให้เขาอย่างเงี้ย เขาก็จะเอาคนน่ะมายกรถท่านครับ เพราะเขามีเล่มแล้ว เขามีเอกสารมอบอำนาจแล้ว เขาไปโอนได้เลยนะครับ เป็นรถเขา และถ้าเพื่อนๆเอารถหนีเขานะครับ เขาก็จะเอาไปแจ้งตำรวจดำเนินคดีนะครับ ว่าเพื่อนๆนะขโมยรถเขา เพราะว่าเขาไปโอนเล่มมาเป็นชื่อเขาแล้ว มอบกรรมสิทธิ์เป็นของเขาแล้วนะครับ เพื่อนๆต้องระวังนะ ต้องถามเขาว่าค้างกี่งวดเขาจะยึดรถนะครับ อ่ะ และอย่างต่อมานะครับ อย่างที่ต่อมาระวังพนักงานให้ดีนะครับ ผมเจอกับตัวนะครับ ผมสมมุติว่าเรากู้ สองหมื่น มันมีการหลุดมาครับ หลุดตอนคุยไลน์หรือคุยอะไรนะครับ คุยการส่วนตัวส่ง ส่งหน้าจอคอมมานะครับ เป็นรายการนะ ผมสมมติว่าผมกู้ สองหมื่น แต่ว่าในสิ่งที่ทำรายการในคอมนะครับ กู้ สองหมื่นสอง อย่างเงี้ย แต่คิดดอกรวมมาให้เราชำระ แต่จ่ายเงินให้เราแค่ สองหมื่น อ่ะ แต่ผมจะไม่เอาขึ้นนะ อันเนี้ย ผมมาแชร์ แล้วผมไม่ได้เอ่ยนะว่าบริษัทอะไรอะไรอะไรอ่ะ ผมพยายามจะไม่อะไรวะ เพราะอาจจะแบบ มันอาจจะเดือดร้อนได้นะ เออ ผมไม่ได้เอ่ยว่าอะไรนะ นะ ต้องระวังดีๆนะ พนักงานนะครับ เราเรากู้ สองหมื่น มันอาจจะให้เราไปไปทำเรื่องกับบริษัท สองหมื่นสองพัน แล้วก็มาคิดดอกเบี้ยอะไรกับเราเยอะแยะไปหมดนะครับ อ่า และไอเนี่ยมันรวมไปกับตอนที่ผมบอกตอนแรกด้วยนะ เรื่องเซ็นเอกสารนะ ระวังผลิตภัณฑ์เสริมอะไรบางอย่างด้วยนะ พวกประกันคุ้มครองเงินศึกษาดีๆนะครับ ว่ามันคิดเป็นเงินเท่าไหร่ เพราะมันจะมารวมยอดในการที่เราจะผ่อนชำระนะครับ อ่า ก็ที่ควรระวังก็ต้องเป็นประมาณนี้นะครับ ดูเรื่องเอกสารให้ดีนะครับ แล้วก็พูดกับเขาให้เข้าใจนะครับ ถามเขาให้เข้าใจว่าอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เรื่องระวังพวกเกี่ยวกับการเซ็นนะควรอ่านนะ เขาอาจจะขายผลิตภัณฑ์อะไรเสริมให้ท่านนักหนาก็ไม่รู้นะครับ ประกันชีวงประกันชีวิตอะไรเนี่ยดูด้วยนะ บางทีมันผูกพันแล้วมันต้องจ่ายเยอะ อืม แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ อ่า ระวังพวกพนักงานนะครับ แต่ละสาขา บางที่อาจจะดีๆนะครับ บางที่ก็อาจจะแบบคนเรามันรู้หน้าไม่รู้ใจเนาะ เราต้องทันเขาครับ ถ้าเราไม่ทันก็จะประมาณนี้ แล้วก็ระวังเรื่องอัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยและการทวงถามใช้หนี้หากเราส่งช้า แล้วก็ถามให้แน่ใจว่ากำหนดส่งอ่ะ มันได้ส่งงวดวันไหน อ่า แต่ส่วนมากมันให้วันที่ยี่สิบห้านะครับ อืม มันเอื้อแบบว่าพร้อมที่จะแบบให้เราหมุนไม่ทัน แล้วเขาก็ยึดรถเราอะไรประมาณเนี้ย ผมก็อยากจะมาเตือนนะเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็เอาประสบการณ์ที่ผมอะลองเดินเข้าไปนะครับ จะเอาเล่มรถนะครับ ไปแลกเงินออกมาใช้นะครับ แล้วสรุปว่าผมเจอประมาณเนี้ย อ่า ผมว่าคิดว่าผมมาพูดเนี่ย เออ อาจจะเตือนใครได้หลายๆคนนะครับ แล้วก็ไม่น่าจะทำให้ผมเดือดร้อนนะ ผมไม่ได้เอ่ยนะว่าบริษัทไหนบริษัทอะไรอะ แค่คุณเดิน คุณแค่ขี่รถไปตามทาง หรือว่าคุณขี่ออกจากบ้านไปเนี่ย คุณอาจจะเจอเลยก็ได้นะ อ่า แต่ผมไม่บอกนะว่าบริษัทไหน อ่า บริษัทไหนแล้วเป็นแบบอะไรผมไม่ได้บอก ไม่ได้เอ่ยชื่อ ไม่ได้อะไรทั้งนั้น ก็หวังว่าคลิปเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อกับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเรานะครับ ก็อย่าให้ความอยากได้เงินนะครับ มาทำลายตัวคุณในภายหลังนะครับ เพราะว่าการได้เงินก้อนเล็กๆ มันอาจจะทำให้คุณจะต้องจ่ายเงินก้อนโต แต่ถ้าคุณไม่มีจ่ายคุณจะเสียไอ้ที่คุณสร้างมาทั้งชีวิตนะครับ ในช่วงครั้งหนึ่งที่คุณอยากจะได้มันมา มันอาจจะหลุดมือคุณไปเลยก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ